สำหรับวันนี้ที่ผมมาถ่ายอยู่นะครับ ตรงกับวันที่ 18 ธันวาคม 2564 ครับ วันนี้เป็นวันสำคัญ ซึ่งก็คือคอนเสิร์ต LOSO Reunion ในรอบ 20 ปีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเป็นการดูผ่านออนไลน์ครับผ่านในกลุ่มปิดนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมมีงานด่วน ผมเป็นแขกรับเชิญพิเศษของทางพี่ๆวงสินเจริญบราเธอร์นะครับ แต่ทีนี้ผมก็ไม่พลาดนะครับ ซึ่งผมยังมีเวลาดูคอนเสิร์ตก่อนที่จะขึ้นเล่นโชว์นะครับผม อันนี้ผมก็รอเวลาคอนเสิร์ตแล้วนะครับ โทรศัพท์ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะพาไปดูบรรยากาศที่ผมดูคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็ผมขึ้นไปเล่นแจมด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมได้เบลอภาพคอนเสิร์ตตลอดทั้งคลิปนะครับ เพราะว่าจะมีลิขสิทธิ์จากผู้จัดนะครับ ซึ่งห้ามเผยแพร่คลิปวิดีโอคอนเสิร์ตในที่สาธารณะนะครับ แล้วก็ในวันงานเนี่ยช่วงที่คอนเสิร์ตเล่นนะครับ ผมได้ออกมาดูคอนเสิร์ตคนเดียวนะดูเงียบๆคนเดียวนะครับ ตอนนี้ครับทุกคนคอนเสิร์ต LOSO Reunion เริ่มแล้วครับนี่นะครับ ตอนนี้ผมดูผ่านกลุ่มปิดใน Facebook นะ ตอนนี้โอ้โหกำลังเดือดเลย ซึ่งตอนนี้ LOSO กำลังเล่นเพลงเข้ามาเลยนะครับ เดือดมาก พี่เสกพี่ใหญ่พี่กลางเดือดมากนะครับ ผมก็จะมีหูฟังไว้ดูนะ แต่ตอนนี้ถ่ายทำอยู่นะครับ ตอนนี้แบบกำลังดูตรงนี้สดๆเลยนะครับ แล้วสักพักเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องเตรียมตัวขึ้นไป sound check แล้วก็ขึ้นเล่นแจมกับพี่ๆสินเจริญนะครับ แล้วก็มีพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกด้วยครับผม ช่วงเวลานี้เราก็ดูคอนเสิร์ตไปพร้อมกันนะครับ นี่ครับคอนเสิร์ต LOSO Reunion โอ้โหในรอบ 20 ปีนะครับ นี่ในรอบ 20 ปีเลยนะที่พี่เสกพี่ใหญ่แล้วก็พี่กลางมารวมตัวกันนะครับ ตอนนี้กำลังดูสดๆ แล้วก็ sound เสียงบอกได้เลยว่า sound เสียงสุดยอดมากคือระบบเสียงการอัดนี้ดีมากๆนะครับ หวังว่าหลายๆ คนที่ซื้อบัตรแล้วก็คงจะได้รับชมคอนเสิร์ตนี้ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ครับเพลงอยากเห็นหน้าคุณโอ้โหพี่เสกกำลังโซโล่เลยทุกคนกำลังเดือด ตอนนี้กำลังเดือดแล้วมุมกล้องแบบโอ้โหยอดเยี่ยมมากโซโล่แบบพี่เสกจัดเต็มมากเลยอ่ะโอ้โหนะฮะผมจะดูไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บเป็นช็อตๆไปนะครับโอ้ยตอนนี้ครับเพลงคนบ้าครับมาแล้วได้ feel มากในอัลบั้มโลโซแลนด์เลยอ่ะเพลงนี้โอ้โหได้ดูพี่เสกแบบเล่นขนาดนี้ก็รู้สึกดีมากๆเลยครับเป็น 3 คน 3 ชิ้นที่เอาอยู่มากๆเลยครับผมเดี๋ยวผมขอดูคอนเสิร์ต LOSO แป๊บหนึ่งนะครับแล้วสักพักผมก็ต้องเตรียมตัวขึ้นไปเล่นแจมแล้วนะครับผม
ทุกคนต้อง โดดนะฮะท่านเลขาโดดกับผมนะโดดกับผมนะ ถ้ากลัวเข็มขัดหลุยหล่นฝากกับผมได้เลยนะฮะ ชูมือขวาไว้เบอร์ทองชูมือขวาไว้ ชูมือขวาไว้ ชูมือขวาไว้ พร้อมนะขอพร้อมนะ ขอเสียงแฟนคลับเลขาดังๆนะ ผมขอบอก เลยว่า ในวงการเพลงไทย มีคู่ดูโอ ชื่อว่าบอยป๊อต แต่ในทบพ กำลังจะมีคู่ดูโอ คู่ใหม่ล่าสุดของวงการ ที่ชื่อว่า ป๊อตไก่เข้าใจไหม
วันนี้ผมตั้งใจมาเพื่อมาฟังเพลงที่ร้องเลย ผมไม่ได้ถูกเชิญให้มาร้องนะฮะ คือ
ชูมือชูมือชูมือ พร้อมพร้อมครับ พร้อมแล้วครับ ชูมือ แล้วส่งเสียงดังที่สุด
ทิ้งท้ายนะครับสำหรับคอนเสิร์ต LOSO Reunion ในรอบ 20 ปีครั้งนี้นะครับ สิ่งแรกคือประทับใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆ หลายๆ คนก็น่าจะรู้แล้วว่าแขกรับเชิญพิเศษครับจะเป็นใครไม่ได้นอกจากพี่รัฐครับ คือพี่รัฐเนี่ยจะออกมาช่วงท้ายครับ ก็ถือกีตาร์โปร่งออกมาเล่นด้วยกันเลยครับ เล่นกัน 4 คนเลยนะครับ ก็จะมีเพลงเราและนายครับ เพลงสมซานแล้วก็เพลงอะไรก็ยอมครับ ปิดท้ายคอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ตครั้งนี้นอกจากการเล่นดนตรีแล้วนะครับ ก็จะมีการพูดคุยด้วยการถามตอบก็จะมีพิธีกรขึ้นมาพูดคุยกับ LOSO เนี่ยเป็นพักๆนะครับ แล้วก็อีกทีเด็ดเลย ผมคิดว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่เจ๋งมากๆ ก็คือมีการโซโล่เบสแล้วก็โซโล่กลองด้วยนะครับโหได้เห็นพี่กลางแบบ slap เบสโซโล่แล้วก็พี่ใหญ่แบบตีกลองโซโล่ด้วยนะครับ คือฝีมือมากๆครับ แล้วก็ sound เสียงดีมากๆเบสพี่กลางนี่แบบเป็นเม็ดมากๆนะครับแบบเบสนี่อิ่มมากอ่ะพี่ใหญ่ก็รู้ๆกันอยู่แล้วครับว่าโอ้โหมือกลองระดับ top ของประเทศเลยนะครับ คือประทับใจสุดๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ที่ประทับใจผมให้ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือตอนที่พี่รัฐออกมาครับพี่รัฐถือกีตาร์ออกมาเนี่ยแล้วก็พี่เสกจะพูดว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอีกกี่ปีกี่ปี เราก็ยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับแล้วก็ขึ้นเราและนายเลยช็อตนั้นน่ะผมอ่านคอมเมนต์ในกลุ่มนะบางคนบอกว่าน้ำตาร่วงเลยนะครับคือแบบร้องไห้เลยอ่ะประมาณนั้นน่ะซึ่งหลายๆคนน่าจะน้ำตาคลอกับแบบฉากนั้นมากๆนะครับก็คือประทับใจมากๆครับประมาณนี้นะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ